เดี๋ยวพามาส่องอมรรัตนโกสินทร์นี่มาดูต้นแรกเลยนะคะ จี๊ดมาก ใบแรกนะคะทุกคน ด่างสวยมาแบบนี้นะคะ
ทุกคนนี้
นี่ต้นที่สอง น้องยังเด็กอยู่นะคะ ทุกคนยังเด็กอยู่เนาะอันนี้พามาส่องก่อน ต้นที่สามใครยังไม่มีรอติดตามได้เลยนะคะ อีกประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็จะน่าจะพอแบ่งได้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอให้น้องโตอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบานะคะ นานๆมาเจอกันทีนึงเนาะวันนี้นะคะเบาก็มีนะคะ บอนสีมาแบ่ง ทุกท่านนะคะเผื่อท่านไหนอยากจะได้ต้นไหนแล้วก็เผื่อยังไม่มีอยากจะเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันเลยดีกว่าเนาะไม่ รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบไวๆเลยเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้โบราณเนาะนี่เริ่มเริ่มเอ่อเริ่มจะมีกัดสีแล้วนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีลูก มาเต็มเลย ต้นนี้นะคะบาวแบ่งที่แปดสิบเก้าบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ต้น ต้นโตมากนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ แล้วก็แบบ ดูรากเขามาทะลุออกมาแล้วอะนะคะแปดสิบเก้าบาทนะคะ อ่าค่าส่งก็บาวก็คิดแบบเหมาๆนะคะหกสิบบาทนะคะ รับกี่ต้นก็หกสิบบาทนะคะ ค่าส่งส่งเป็นปน อี เอ็ม เอส นะคะทุกคน นี่มาดูพันท้ายนรสิงห์ต้นที่สองนะคะ อันนี้ก็มาเป็นกอเลย กระถางที่สองก็แปดสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ พันท้ายนรสิงห์เริ่ม น้องเขาเริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ อ่าฝนกำลังดีนะคะ แล้วก็แดดกำลังมีเอาไปเลี้ยงไล่แดดเอานะคะสำหรับไม้เก่าท่านไหนที่ยังไม่มีเนาะ ใครอยากจะสะสมก็บ่าวก็พอมีแบ่งนะคะ มีอยู่สองต้นพันท้ายนรสิงห์เนาะ แล้วก็ มาดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้กระถางนี้มาเป็นกอเลยนะ ถ้าใครเอาเนี่ยบาวยังไม่ไม่รู้ว่าจะแพ็คส่งยังไงเลย อันนี้บาวให้กอนี้ห้าสิบบาท ทุกคนดูอันนี้นะคะ เขาแอบมีแบบ ป้ายเหลืองๆมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน ป้ายเหลืองๆแล้วเม็ดเม็ดเม็ดสวยมากเลยนะกอนี้นะคะ แล้วก็บางบางต้นก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มกัดสีแล้ว ตรงนี้คือมันมันไม่ค่อยมีแดดค่ะ เวลาถ้าท่านท่านไหนรับไปเลี้ยงก็ถ้าเจอแดดดีๆเขาจะเขาจะชัดมาก ป้ายชัดด่างชัดมากนะคะ กรนี้ก็เดี๋ยวให้ ห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน ห้าสิบบาทสำหรับศิลาหุ้มทองแต่ต้นนี้มันพิเศษนิดนึงนะ จริงๆเราก็แอบเสียดายอยากจะ อยากจะเก็บไว้แบบดูอยู่นะคะ ทุกคนนี่ ห้าสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทองกอนี้ นะคะ แบบนี้เลยนะทุกคน โอเค ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป อันนี้ก็คือบุษรินนะคะ ทุกคนนี่ แดงๆเม็ดสวยๆอย่างนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าบุษรินต้นนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ โอเค ผ่านไปนะคะ ผ่านไป อันนี้บ่าวลืมชื่อนะคะ เขาชื่อว่ามณีนารา ต้นนี้ ต้นนี้อ่าเป็นไม้ที่ เป็นไม้ที่ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ ต้นนี้ แล้วน้องด่างมาอย่างนี้เลยนะคะ ด่างทุกใบสวยมาก มณีดาราต้นนี้เบาขอที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ด่างทุกใบเลยนะ แล้วก็ด่างแบบนี้นะคะ ทุกคน มณีนารานะคะ สวยมาก ต้นนี้นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชร น้องด่างทุกใบเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ ทุกคนนี่ฟอร์มประมาณนี้เลย มณีล้อมเพชรแผลงมีความด่าง ด่างทุกใบเลยนะคะ มณีล้อมเพชรแผงต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน มี มีอยู่กี่ต้นเอ่ย มณีล้อมเพชรแผง มณีล้อมเพชรแผงมีอยู่สองต้นนะคะ นี่ต้นที่สอง ต้นที่สองก็ด่างทุกใบ ด่างอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย ด่างทุกใบแล้วฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีอยู่สองต้นนะคะ ไปต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปอันนี้เลยนะคะ เศรษฐีพันล้านทุกคนสวยมากนะคะ แล้วก็น้องมีสองต้นในหนึ่งกระถาง อันนี้จะเป็นกระถางไซส์สามนิ้วนะ สำหรับต้นนี้นะคะ กระถางไซส์สามนิ้ว แต่ว่าถ้าท่านไหนรับไปนะ ไปเปลี่ยนกระถางอัพ อ่า ไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะ เพราะน้องแบบโตมาก ล้น ล้นกระถางมากเลยนะคะ อ่า กระถางนี้เบาให้ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ ทุกคนคุ้มๆเลยนะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ เราจะมาลงท้ายด้วยหลักเก้ากันเนาะ นี่ เศรษฐีพันล้านนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางแบบพร้อมตั้งแม่ได้เลยนะ ต้นนี้นะคะ ไปต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้แลนะคะ แล้วก็สวยอมตะอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคายังแรงอยู่ยังดีอยู่นะคะ ต้นนี้เขาเป็นหน่อนะคะ ทุกคนเราเพิ่งจะแยกหน่อมานะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตต้นแม่ให้ดูนะคะ ว่าแยกมาจากแม่ต้นไหนนะคะ ต้นแม่เขาอยู่ในกระโจมแล้ว ต้นนี้เป็นหน่อของรัตนมนตานะคะ ต้นนี้เราขอที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพต้นแม่เขาให้ดูนะคะ สวยมาก เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ไม้หน่อนะ ดูด่างมาอย่างนี้เลย แล้วหลอดใหม่เริ่มขึ้นมาแล้ว รัตนมนตรานะคะ น้องมีชื่อว่ารัตนมนตรา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ โอเค ต้นต่อไปเลยนะคะ ต้นต่อไป ต้นนี้ นี่ ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองสองแควนะคะ เม็ดแดงชัดๆมาแบบนี้เลยนะคะ แดงชัดเด่นๆมาเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นใบกลมๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้ด่างนะ ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองสองแควนะคะ นี่ เป็นไม้ด่างลักษณะใบกลมแล้วมีเม็ดแดงเด่นๆชัดๆมาแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้บาวแบ่งที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน สวยมากต้นนี้ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ เมืองสองแคว สวยจริง แล้วก็ไปต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้เขามีชื่อว่าเก้าทับนะคะ นี่ด่าง สวยนะคะ ทุกคน แล้วใบใหม่มาแล้วนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเก้าทับเบาแบ่งที่ เก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะคะ โอเค มาดูต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้าย อันนี้ใครที่ยังตามหาอยู่ ใครยังไม่มีนะคะ ด่างสวยมากนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า วังสำราญนะคะ นี่ สวยมากเลยนะ ถ้าเอาไปเลี้ยงได้แดดดีๆบาว่าสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้บาแบ่งที่ เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามณีนพรัตน์ นพรัตน์นี่ก็จะเป็นไม้ของพี่โก้นะคะ ของสวนตูนการ์เด้นหรือไม้ของน้องตูนนะคะ ทุกคน มณีนพรัตน์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะบาวมีแบ่งประมาณหกต้นนะคะ ทุกคน มีแบ่งประมาณหกต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นแรกก่อนแล้วกันเนาะนะคะ
ต้นแรก
ต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มณีนพรัตน์นะคะ เปิดด่างมาอย่างนี้แล้วนะคะ ด่างนิดด่างหน่อย อันนี้เอาไปเลี้ยงไล่แล้วก็รอหน่อเขานะคะ ทุกคน รับรองว่าหน่อเขาด่างแน่นอน เพราะเขาผ่าจากแม่ด่างนะคะ แล้วต้นเขาก็ด่างด้วยนะคะ แล้วก็มามณีนพรัตน์ต้นที่สองนะคะ นี่ ด่างมาทุกใบนะคะ แต่เขาก็ด่างนิดด่างหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มณีนพรัตน์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองนะคะ มาต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามอันนี้เขายังไม่เปิด ยังไม่เปิดด่างมา เดี๋ยวเอาไป เอาไปไล่ลุ้นเอานะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นที่สาม หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ กำลังสวยเลยทุกคนนะคะ ต้นที่สี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ฟอร์มดีมากนะคะ ต้นนี้ อันนี้น่าลุ้นนะคะ ทุกคนต้นนี้ มณีนพรัตน์นะคะ น่าลุ้นนะคะ ต้นนี้ เริ่มกัดสีมาแล้ว หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยบาท ต้นที่ห้านี่นะคะ ต้นที่ห้านี่ ฟอร์มดีเหมือนกันนะคะ นี่กำลังสวยเลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็นี่ต้นที่หกต้นสุดท้ายนะคะ นี่เขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ทุกคนให้ดู นี่นะคะ ถ้าเขาโตนะคะ พื้นสีพื้นใบเขาจะเป็นสีแดงออก เอ่อ จะเป็นสีเขียวปนน้ำตาลแล้วก็ออกไปทางแบบแดงๆนะคะ ทุกคนสวยมากนะ แล้วก็ทรงใบเขาจะเป็นแบบ รูปหัวใจอ่ะ รูปใบโพนะคะ สวยจริงนะคะต้นนี้ สำหรับมณีนพรัตน์นะคะ บาวมีมาแบ่งห้าต้นหกต้นนะคะ ถ้าท่านไหนอยากได้ต้นไหนก็ ก็ทักมาได้นะคะ นี่ ความกำลังสวยเลยนะคะ เอาไปเลี้ยงไล่ลุ้นเอาเนาะ แต่อันนี้เขาเปิดด่างมาแล้วนะคะ ทุกคน เปิดด่างมาแล้วสองต้นนี้ เปิดด่างมาแล้วนะคะสำหรับมณีนพรัตน์ ทำด่างสวยๆได้ยากมากนะคะ แต่ว่าถ้าเขาผ่าจากแม่ด่างคะอย่างเงี้ยเราก็เอาไปลุ้นไล่หน่อเอานะคะ เอาไปลุ้นหน่อ คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม้แบบด่างนิดด่างหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ด่างเลย แต่ว่าพอพอไปเลี้ยงนะคะ เราก็ไปลุ้นเอาหน่อเขาเอานะคะ หน่อเขาอะ ส่วนใหญ่ก็จะด่างนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ มีไม้มาแบ่งกันเล็กๆน้อยๆนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากนะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องอ่าบาวก็ เพิ่งจะหายจากการเป็นโควิดมานะคะ ก็เลยยังไม่อยากจะ ออกไปที่ไหนนะคะ ก็ช่วงนี้ก็พักฟื้นร่างกายก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนเนาะ รอให้ร่างกายแบบ พร้อม แข็งแรงพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วเราค่อยไปดูไม้ตามสถานที่ต่างๆกันนะคะ รับรองว่าบาวมีพาทุกท่านไป ชมแน่นอนนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนาะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ฝากติดตามกันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมีคลิปดีๆออกมาให้ชมแน่นอนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ